สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สออินเตอร์ฟาร์ม นี่ครับมาเลี้ยงไก่ด้วยกันเนาะ เจ้านี่ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำน้ำขึ้นมานะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้อันนี้นะครับ ไม่ค่อยอัปเดตตัวใดเนาะนะครับ ไก่เล็กๆก็มีปัญหาเยอะเลยนะครับ เวลาที่ฝนตกนี่เนาะ งามๆไก่เลย นี่ตัวนี้ก็สวย เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเนาะนะครับ เออไปไปเปลี่ยนแหใช่ไหม นี่ครับ เสล็ก พ่อพันธุ์ ไก่นุ่มนะครับ ตัวนี้ผลงานดีมาก ทั้งรอทั้งสวยผลงานดี หิวข้าวละนะครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องทำความสะอาดก่อนนะ นะครับ ตัวนี้เสียดายไส้เล็กนะครับ แต่นุ่มอยู่เนาะ นุ่มอยู่นะครับ นี่อัปเดตให้ดูก่อนครับเนาะนะครับ เลี้ยงไก่ต้องใจเย็นหน่อย นี่ ตัวนี้ก็ธรรมดานะครับเนี่ย ครับผมคลิปนี้นะครับ ขออย่าจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ